สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้แอดมินกาได้มีโอกาสได้เดินทาง มาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ เพราะว่าแอดมินได้ยินข่าวว่าอาจารย์น็อตเพิ่นให้ตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับแอดมินก็เลยมีความสนใจแอดมินก็เลยอยากมาตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะว่างวดนี้อาจารย์น็อตเพิ่นจะให้ตัวเลขโชคลาภตัวใด ก็อยากให้ท่านผู้ชม ไปชมนำกันเนาะครับเนาะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ หนึ่งแอดมินก็ได้ขออนุญาตอาจารย์น็อตเข้าไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับเนาะ อาจารย์เพิ่นก็ปิดตำหนักอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นวังพญานาคนะครับ เพิ่นก็ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสะอาดนะครับ ตำบลหน้ามนอำเภอหน้ามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือว่าเป็นคำชะโนดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็จะมา ขอพรขอโชคลาภกับปู่ย่านะครับ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นนำกันเด้อครับ เด้อว่ามื้อนี้จะได้เลขโชคลาภตัวใดเนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร ขอโชคลาภไปนำกันเด้อครับ เด้อ ตอนนี้แอดมินก็กำลัง เวียนรอบ องค์ปู่ย่านะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมหลังจาก จุดธูปให้ปู่ย่านะครับ ขอโชคลาภแล้วแอดมินก็จะไปขอตัวเลขโชคลาภกับองค์กุมารีนะครับ ว่าองค์กุมารีเพิ่นจะให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเพื่อเพิ่นให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ สำหรับตัวเลขอาจารย์น็อตนะครับ กะมีมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์น็อตเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ เพิ่นให้มา3ตัวท่านผู้ชมก็รอติดตามเด้อครับ เด้อ ว่าเพิ่นจะให้เลขตัวใดในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เก็บตังคนผู้ไทยครับกำลังจุดธูปนะครับ ขอตัวเลขโชคลาภกับองค์กุมารีนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปรอลุ้นนำกันเด้อครับ เด้อว่าเพิ่นจะได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เด้อครับเด้อเอาก็ไปลุ้นนำกันเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังจุดธูปอยู่นะครับเนาะ
ไปลุ้นน้ำกันค่ะท่านผู้ชมมาเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ
เป็นกำลังใจให้แอดมินโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยเด้อครับเด้อ
นี่นะคะท่านผู้ชม แอดมินกำลัง จะ ปักธูปนะคะ เดี๋ยวจะได้ตัวเลขตัวใดนะคะท่านผู้ชมขอพรโชคลาภกับองค์กุมารีนำกันเนาะค่ะเนาะ ปักธูปไว้กันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวจังไหนมารอลุ้นนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขตัวใดนะคะ ฝากก่อน
ครับท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ได้มาขอตัวเลขโชคลาภกับองค์กุมารีนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อต ขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเด้อ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปนำกันเด้อครับว่าจะได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ
ได้ตัวก็ได้ร้ายแต่เป็นตะเงียบเนาะ ท่านผู้ชมส่องหาตัวเลข ที่เพิ่นหายไว้ใบนาใบนังเพิ่น หอดตามตัวนะคะ ถ้าบ่แม่นเพิ่นให้เท่านี้บ่ฮะ มันบ่ใหม่แหม เพราะว่าธูปเปียก
หืม หืม
เพิ่นดับเท่านี้ ดับแล้ว
ตัวไหนสองตัวบ่
แม่น ตัวที่สามบ่ได้เลย ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สรุปนะคะ ตัวเลขถูกนะคะ ได้สองตัวนะคะ ตัวที่สามบ่มีเลยค่ะ คือเขารอดตั้งดนนะคะ แต่ว่าเพิ่นกะให้แค่นี้นะคะ มันบ่ใหม่
2 3นี่ชัดเจนเลย
แม่นค่ะ ได้เท่านี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางไว้นะคะท่านผู้ชม สำหรับองค์กุมารีเพิ่นให้ตัวนี้นะคะ23 2332เนาะ
2 3
2332กันไว้
ให้ 2ตัวโคโล
บนล่าง สองตัวแคนแคนจะ ที่เป็นบนหรือล่าง
อาจจะเป็นเหล็กรางก็ได้
ก็ต้
ใน2ตัว
องไปกลับตัวเนาะ ไปซื้อๆกับบ่ได้ตัวเนาะ โอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ ผู้ใดเข้ามากะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ทางช่องของเราก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อนำเสนอเท่านั้นนะคะ ใช้สติในการรับชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดที่เขามาติดตามขอให้โชคดีสุขสุขคนนะคะเด้อ พอละ
องค์กุมารีเพิ่นก็ให้2ตัวเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าให้ตัวที่3นะครับเนาะก็เป็นเลข2 3เด้อครับเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะขอเข้ามาเปิดหลักตัวอย่างขอไปดีพี่
สบายดีครับ สมบูรณ์เหมือนเดิมเนาะ
อ้วนกว่าเดิม <laughs> อ้วนก็เก่า เอาอย่าลืมไปโอ้เสียงดังเขากำลังนอนอยู่ ว่าสิมาขอข่าวนะอาจารย์อันจะยินว่าเลขอาจารย์เขาไหม แม่นอยู่บ่ค่ะ
โอ้งวดก่อนก็เข้าคักแหละ
แม่นบ่
ใช่
เว้าสู่แฟนคลับฟังแหน่
เขาบนหรือเขาล่างครับพี่
ไอ้ที่ให้61ไง
อ๋อ
17ก็คือเลขทูปไง
ครับ แสดงข้างบนข้างล่างเลย
ค่ะ
บนล่างเลย
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
คนได้กันเยอะนะ
ครับ
คนที่ติดตาม
เพจแฟนอะไรก็เยอะเนาะของอาจารย์ก็มีอยู่แล้วลูกศิษย์ลูกหาเยอะอยู่แล้ว
โอ้ที่คำนวณคร่าวๆจากคอมเมนต์นะ
ค่ะ
เป็นแสนนะ
คนถูก
จำนวนเงินคนถูกเป็นแสนนะ
ครับ
ค่ะ
พอบนล่างบนล่างแล้วนี่เราคำนวณแค่คนถูกละ60 บาทคนละ60 บาท
ครับ
มาคำนวณตรงนี้ไงเฉลี่ยมาเฉลี่ยกัน
อ๋อ อ๋อเฉลี่ย
ครับ
บางคนถูก200-300บางคนถูก10 20เรามาเฉลี่ยกันเรา
ค่ะ
บน60ล่าง60อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ไอ้บน30ล่าง30มันเฉลี่ยกันเป็นเงินถูกกัน เป็นแสน
ครับ
ค่ะ
เอาแสนมาคูณ90 บาทมันเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะคนได้เงินใช่ไหมล่ะ
ครับใช่ ของเยอะนะครับ
เยอะ
ครับ เปิดเป็นทางการวันไหนพี่
อันนี้ยัง
ตำหนัก
มาทีไรก็ปิด
ไม่มีกำหนดครับ
ยังไม่มีกำหนดนะ
ใช่ครับตอนนี้แคมป์คนงานเขาก็หลั่งออกต่างจังหวัดอีก
ครับ ครับ
อ๋อ
ยังไม่เปิดเป็นทางการเนาะ
ว่าอยู่มาทีไรก็ปิดอยู่
ใช่ครับ
ผมก็มาหลายรอบอยู่
นี่เรา คนที่เขาตั้งใจมาแล้วก็เปิดอะไรเงี้ยให้เขาไปไหว้กันเองเข้าไป
ครับ
ว่าจะไปตรงไหนก็ได้แต่ถ้ำกับในห้องพระยังทันได้เปิด
อ๋อที่ถ้ำของพระอาจารย์ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดครับ
ครับ
เปิดให้ไหว้เข้าไปชมข้างนอก
ครับ
ค่ะ
ไหว้ปู่ย่าเรานี่นะ
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็แฟนคลับก็อยากถามตัวเลขค่ะ พี่มีตัวเลขไหม
อาจารย์น็อตปล่อยยังครับงวดนี้
ปล่อยหรือยังน้อง
แว่วๆนะแว่วๆว่าน่าจะเป็น239เลยแหละ
ครับ ครับ 239
ใช่ครับ
ครับอาจารย์ให้3ตัวนี่นะ
ใช่เพราะว่าเขาจะปล่อยอีกทีนู่นน่ะใกล้ๆนู่นแหละ
ครับ ครับ
ใกล้ๆวันเราค่อยมาถามดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
มาถามพี่ก็ได้เนาะ
อันนี้ไดีนแว่วๆเฉย
อ๋อ ยังไม่ฟันธงใช่ไหม
ๆยังไม่ฟันธง
แต่เป็นเลข 239 เลย
ตัวไหนนะพี่ 239หรอ
ใช่ครับ
239
ใช่239 293พวกนี้
ค่ะ
293 239
อืม น่า
แต่อาจารย์จะปล่อยอีกครั้งตอนใกล้ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจจะมีตัวรองตัวอะไรพวกนี้ลงมา
ครับ ขอบคุณมากครับคุณพี่
ช่วงนี้ก็คือปิดอยู่เนาะ
ใช่
ตอนนั้นถึงอยู่นี่บ่
ค่ะคือยื่นนี้
โอ้จุดได้เลยได้ตัวเลขอยู่นี่ติ
อันเพิ่นเห็นเป็นเลขเลยค่ะ แล้วเพิ่นก็มาจุด
เพิ่นได้ตัวใดก็ครับอยู่จุดถูกที่นี่
อันงวดก้อนได้หกได้61ค่ะ
ครับ โอ้เพิ่นจุดถูกได้ 61
เต็มเลยเนี่ย
จ้าแต่ว่าเลขทูปเพิ่นงวดก้อนการ716บอก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่งวดนี้อาจารย์มันปล่อยเลขตัวเดียวก็ครับ
อันบ่มั่นใจคืออันนะคะเขาใน
ครับ
YouTube แล้ว
239
ที่คุณแม่ได้ยินมาไหมครับ
แม่นบอก
อันบ่รู้บ่มั่นใจว่า239หรือ923ก็บ่มั่นใจค่ะ
อ๋อ
ตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
239 923อ่ะ
จ้า
วันนี้
จะเป็นเลข
ว่าไปจุดของนี่บ่
ตัวนี้แหละเนาะครับเนาะ
ค่ะ อยู่ข้างในค่ะ อาจารย์เพิ่นอยู่
ครับ
ไปมาแล้วค่ะ
ครับสำหรับตัวเลขนะครับที่ไปขอจากองค์กุมารีนะครับแอดมินก็ได้จุดธูปนะครับเกตังเป็นคนจุดนะครับ ก็ได้ตัวเลข23นะครับ23องค์กุมารีเพิ่นก็ให้2ตัวเป็นเลข23นะครับสำหรับตัวเลขอาจารย์น็อตนะครับอาจารย์น็อตเพิ่นก็ปล่อยตัวเลขออกมานะครับเป็นเลข239นะครับ239ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขของอาจารย์น็อตหรือว่าจะเป็นตัวเลขขององค์กุมารีนะครับ ตัวเลขขององค์กุมารี23ตัวเลขของอาจารย์น็อตเป็น239นะครับท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับ แอดมินก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% นะครับก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
อันข้างบนจะเป็นของงวดนี้จะ
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
ขึ้นไหมนี่ข้างบนนี่ค่ะ
คุณแม่เห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็น81ค่ะ
81บ่ครับ
จ้ะ
งวดนี้บ่แม่
แม่นค่ะ
งวดนี้แม่เห็น81ว่าซั่นท่านผู้ชมงวดที่แล้วเพิ่น16ชัดเจนขนาดโอ้
คนมาเอาหลายเลยค่ะเพราะว่าน้ำแดงเอาเก็บออกหลายขวดอยู่
อีหยังก็ค่ะ
ครับ
เอาบ่เขาเจ้ามาขอตินี่
แม่นค่ะ
โอ้นะคะ แสดงว่าฮือห้าหลายมันบ่นี่
เขาถือลายด้วยค่ะ
คนถือหลายหลายเพิ่นว่า
โอ้คนถึกหลาย แสดงว่าคนมากินก๋วยเตี๋ยวแม่ก็บอกเขาบ่เนี่ย
แม่นค่ะ แต่เบิ่งก่อนนะหาบางคนเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นสิว่าเขาเป็นบ้า
เอาอันหนูมากินก๋วยเตี๋ยวหวดที่แล้วคือบ่บอกเนี่ยฮะ
ขึ้นเพิ่นขึ้นเมื่อวันที่16ได้ค่ะ
มา เอาบ่
แม่นค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นก็บ่เห็นวันที่16ก็เห็นเพิ่น
งวดนี้ อาจารย์เพิ่นมาจุดแล้วบ่นี่
ว่าเรียนอาจารย์ท่านได้มาค่ะ
เพิ่นบ่ได้จุดแต่เพิ่นขึ้นเองเพิ่นว่า
โอ้ตัวเลขขึ้นเองมันบ่
ตัวเลขขึ้นเองจากนี่มันเป็นรูปพญานาคเห็นบ่น่ะเป็นองค์ปู่ขึ้นนะแหมองค์ปู่พญานาคเพิ่นบ่ได้ปั้นบ่ได้แต่งนะเพิ่นขึ้นเองนี่เนี่ยเห็นนี่บ่
แม่ค่ะ
อ
เพิ่นขึ้นืเองเด้
ม
แต่กูมาเพิ่นจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมบ่แม่นเพิ่นปั้นเพิ่นอันนั้นแต่เพิ่นขึ้นเองมาเองเป็นรูปพญานาค
โอ้นะคะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะ16ตรงๆเลยนะคะ เพิ่นสวดปุ๊บตัวเลขก็ขึ้นปั๊บเลยนะคะสำหรับงวดนี้แม่ค้าเพิ่นบอกว่าเห็น18แม่นบ่เพิ่นว่าว่าหั่น
81คือ118เนาะ
8118นี่นะเนาะ โอ้สัตว์ขนาดเลย
ชัดงามงามมึงองค์ปู่เดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมเบิ่ง
18 81ก็แม่นวะเนี่ย
ชัดๆ
เห็น81 ค่ะ
เป็น 81เนาะครับเนาะ คุณแม่เห็นอยู่อันนึงนะครับ
โอ้ยอิ่ม เนี่ยค่ะเอื้อมาอีก
อันนี้โมเมนต์ภาพปั่นโมเมนต์หยังนะเพิ่นขึ้นมาเองนะครับเป็นองค์ปู่อาจารย์นอตกะโชคดีอยู่จุดนี้นะครับงวดที่แล้วเป็นเลข61นะครับท่านผู้ชม
ใส่เลยต่อเลย ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ